ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่องของผม ถามกันมาเยอะนะครับว่าถอดมอเตอร์โบลเวอร์แอร์รถยนต์ ถอดยังไงนะครับ สำหรับเครื่องมือของผมก็มี ค้อนไขควงปากแบนตัวเล็กนะครับแล้วก็คีม อีก2ตัว ก็ถอดออกมาจากรถยนต์แล้วนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าถอดจากรถยนต์ถอดยังไงก็ย้อนไปดูคลิปก่อนๆของผมนี้นะครับ ว่า ถอดยังไง ตัวนี้เป็น โบลเวอร์ของ Isuzu D-Max 1.9 นะครับ ก็ถอดออกมาแล้ว มันจะมีน็อตอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับอยู่ใต้ตัวนี้ เราก็ถอดมันออกมา ผมได้ถอดออกไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็มาอธิบาย ถ้าผมทำไปด้วย อธิบายไปด้วยคลิปมันจะยาวนะครับ ไขควงแกะน็อตตัวนี้ออกมานะครับ แล้ว ก็ ใช้ไขควงดันลูกมอเตอร์ ก็ระวังด้วยนะครับอย่าให้โดนส่วนที่มันสำคัญดันออกไป แล้วมันก็จะ มันจะเป็นอย่างนี้มอเตอร์มันจะเป็นอย่างนี้ ผมก็ได้ถอดแกนข้างในออกแล้วนะครับ หลายคนสงสัยว่า จะถอดยังไง จะ อธิบายให้ฟัง มันจะมี เหล็กตัวนี้ ตรงนี้นะครับเขา จะ ตีหรือตอกให้มันเบี้ยวนะครับเราก็แค่ ตีกลับให้มันตรงนะครับแล้วมันจะออกได้ เขาจะตีให้มันบิดไว้ อย่างนี้นะครับ บิดให้มันขัดกันไว้เนี่ย ตรงนี้นะฮะที่เขาตีผม ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ มันจะมีอยู่สี่แฉกนะครับ ที่ต้อง ใช้ ผมใช้ไขควงตัวนี้นะครับ มันก็ลำบากนะครับไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ตัวเนี้ยตี ใช้ค้อนนะครับใช้ค้อนไขควงตัวนี้ ใช้ด้านที่มันเป็นปากแบนนะ เนี่ย สกัดตรงเนี้ยให้มันตรง แล้วก็ตีข้อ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 ลงมาเนี่ย ข้อต้องแข็งพอสมควรนะครับเพราะว่า เสื้อมอเตอร์เนี่ยมันหนามากนะครับข้อต้องแข็งด้วย ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะเกิด บาดแผลได้นะครับ เนี่ยใช้ตีตัวเนี้ย มันจะมีอยู่สี่ด้านตัวนี้ ที่เขาตอกไว้นะครับตอกไว้ให้มันเอียง เราก็แค่สกัดให้มันเนี่ยเข้าไปเนี่ย ตอกเข้าไปเนี่ย ใช้ปากกานะครับปากกาแท่นปากกาจับก็ได้ ตัวมอเตอร์เนี่ยลูกมอเตอร์เนี่ยนะครับ ใช้แท่นปากกาจับก็ได้ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ใช้เท้าก็ได้นะครับ ใช้เท้า ขออนุญาตใช้เท้านะครับ ถ้าอยากให้ปลอดภัยก็ใส่ รองเท้าด้วยก็ดีนะครับ ก็ใช้ ไขควง ตอกเลยเนี่ย ตอกให้มันตรง มันจะมีอยู่4ตัวนะครับ ตอกให้ตรง พอตอกให้ตรง4ตัวแล้วก็ เราก็มาถอด แกนมอเตอร์นะครับ ถอดแกนมอเตอร์ออกมันก็จะมี เนี่ยแกนตัวนี้ออกมันจะมีแหวนนะครับมีกิ๊บ เรียงให้มันถูกตำแหน่งนะครับ มันอยู่ข้างละกี่ชิ้นแหวนตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้เป็นด้าน ก้นมันนะครับ แล้วก็ไอ้นี่เป็นด้านหัวมัน นี่ด้าน ก้นมัน ด้านล่างนะ แล้วก็มันจะมีตัวกิ๊บ ไอ้กิ๊บตัวเนี้ยที่มัน ล็อก แปลงถ่านไว้นะครับก็แกะออกก่อนนะครับค่อยถอด เนี่ย กิ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็แกะกิ๊บตัวเนี้ยให้มันเด้งออกนะ ก็ใช้ความระมัดระวังนะ แกะให้มันเด้งออก เนี่ย แกะให้มันเด้งออก แล้วก็ถอดออก แล้ว มันก็จะถอดออกง่าย มันจะถอดออกจากกันอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะมีเขี้ยวตัวเนี่ยที่ก็ตอก แล้วเวลาใส่กลับก็ตอกไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมตอกไว้แค่2ตัวนะครับบังคับไว้2ตัว อีก2ตัวผมก็ปล่อยให้มันตรงไว้นะครับแค่2ตัวก็ล็อกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังใช้งานอยู่นะครับมอเตอร์ลูกนี้ มันเสียที่แสนกิโลแล้วผมแกะออกมาซ่อมนะครับ ผมก็แกะทุกหมื่นกิโลผมต้องเอามาเช็ค ตัวนี้นะครับ commutator เนี่ยในตรงเนี้ย ผมก็ขัดไปแล้วนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปก่อนๆของผมก็ได้นะครับว่า ผมขัดยังไงนะครับหรือ ทำความสะอาดยังไง นะครับขัดตัวนี้ให้เรียบ อย่าให้สะดุดเล็บนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ลูกนี้ ตัวนี้ก็ 120,000 กิโลแล้วนะครับเนี่ย มันก็น่าจะไปได้ที่สัก 200,000 กิโลมันน่าจะไหวนะครับตรงนี้ แล้วค่อยเอาทิ้งนะครับ ถ้ามันไม่ช็อตไม่อะไรก็ แกะออกมาขัดแกะออกมาดูทุก ของผมทุกหมื่นกิโลนะครับผมแกะ ก็ขัดก็เนี่ย สว่านครับ ใช้สว่านจับ แล้วก็ กระดาษทรายจับ แล้วก็หมุนนะครับหมุน แล้วก็แค่เศษแค่อะไรอยู่ในนี้ออกให้หมดบ้าง ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็มาประกอบ เครื่องมือก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีเครื่องมือพิเศษอะไร ใช้ความเข้าใจแล้วก็ ความระมัดระวังนะครับอย่าให้มันชิ้นงานเรา เสียหาย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะมองภาพออกนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ